เสียวไหม
เฮียถ้าพี่จะนั่งเอ็นหนูกี่บาท
อยากให้ทำอะไรผมก็ทำให้ผัดกันเอา
ลองยังไง แล้วบนนางอวย
อวยคมมาก
ใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
คุณนั้นเป็นถึงดาวมหาลัย ดาวมหาลัยที่ทนไฟหา สวยคุณสวยจนทุกคนต้องหันมา
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พบกับอ้ำค่ะที่กระเทยรีวิวค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่เห็น teaser กันไปแล้วใช่ป่ะว่าเราเนี่ยจะไปลองเป็นดาวมหาลัยนะคะ ลองซ้อมดรัมเมเยอร์กับผู้ชายดูนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะจะต้องเปลี่ยนลุคตัวเองเนี่ยให้ดูเป็นเด็กมหาลัยก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามาแต่งหน้านะคะ ประเดิมกันเลยกับมาลามาลาแต่งหน้าให้
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้จะช่วยดูแลพี่อ้ำให้นะคะ
หล่อมากเลยอ่ะ
เป็นช่างแต่งหน้า
โอเคค่ะทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่า มา มาลาเนี่ยเป็นชายแท้นะ แต่ว่าคือวันนี้คือ acting ให้มันเข้ากับกระเทยรีวิวไง ก็เลยแกล้งเป็นตุ๊ด
อ๋อปกติคือยอหอ
ยอหอ วันนี้ก็คือ
ยอตอ
เฮ้ยเราผมแล้วสวยแล้วหน้าเหมือนผู้ชาย
แรงจำหน้าไว้ให้ดีนะคะอีเนี่ยตูมตูมมัน
ถือว่าเป็นช่างใหญ่ในชลบุรีนะจ๊ะ
ใหญ่ปะล่ะช่างใหญ่ใหญ่ปะล่ะ
โทษนะคะหน้ามันหรือน้ำเหลือง
โอ้ยแรงมากเลย
ว่าแถบมันได้ฉีดหน้าแล้วฉีดกูแล้ว
เออ
ออกกล้องนะ
อ๋อเหรอ
ตอนเป็นไงบ้างลูกเหลา
สวยค่ะ
ปลอมมึงเสียงมึงปลอมมาก
อ้าวต้องอย่างจริงใจอะแม่
เออต้องเสียงสูงๆหน่อยเหมือนที่แม่ชอบทำอ่ะ
เฮ้ยสวยสวยมาก
เฮ้ยเธอมันคนละสีเด้อ
เอามาแกงแล้วไงแกงหม้อใหญ่แกงหม้อใหญ่
อย่าแกง
หันกล้องไปตูนเจ้าใช่ปะเปิด
ช่างใหญ่นะจ๊ะช่างใหญ่นะจ๊ะน้องใบเฟิร์นเด็กคนที่แบบจะพูดอะไรถึงใครแต่แบบเอ่ยขึ้นมาก่อน
ไม่
พี่หนูไม่ได้ว่าจะว่าเขาหรอกนะ
เออไม่ได้ว่านะอ่ะแล้วพอหลังจากคำเนี้ยเมื่อไหร่คือว่า
เออนั่นแหละ
ไม่แบบว่าประมาณว่า
เนี่ยไม่เหมือนกัน
เออ เอาตรงว่าแต่งหน้ามันประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว แต่ที่เหลือมันคือการเมาส์มอยเรื่องชาวบ้าน
เหนื่อยมากงงมากแต่งหน้าแต่กูเจ็บคอ
อ้ำเองไม่ค่อยอยากจะอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย
อ้ำชงตลอดอ้ำเปิดประเด็นคนเราดูออก
เอาเหรอดูออกเหรอ
ดูออก
จริงๆเหรอลูกสาว มาลายังอยู่เป็นนะเวลาแบบว่าเออกล้องมาก็เงียบๆใช่ป่ะแต่อีเนี่ยไม่หยุดเลยอะ
เออใส่เลย
เสียเวลาก็ต้องไปตั้งเซ็นเซอร์เสียงออกอีก
เฮ้ยแต่แต่งแล้วหวานขึ้นนะ
หวาน
เฮ้ยดูแบบดูดูแบบ fierce นิดนึงเนาะ
แล้วบนนางอวย
อวยคมมาก
อะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกำลังเก็บรายละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วสวยมากสวยมาก
เป็นไงบ้าง
สวย สวยที่ไม่ใช่ว่าสวยแล้ว
สวยอยู่
ก็สวยขึ้นก็ก็ด
เออี จะเชื่อใครได้บ้างเนี่ย
ไม่ได้เลย
เออ
สรุปดีไหม
ดีอยู่ <laughs> เป็นไงบ้างคะลูกสาววันนี้
ฉ่ำมงมากแม่ปีหน้าลงเฟรชชี่ไหม
ได้ไหมอ่ะ
เออ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะกับเพื่อนสาวทั้งสองคนนะคะคือแบบว่านางเป็นช่างแต่งหน้าทำผมแบบว่ามืออาชีพอยู่แล้วเนาะเพราะแต่งแบบเจ้าสาวรับปริญญาทุกอย่าง everything คือไปได้เลยที่แฟนเพจนางคือปังเลยนะดูสวยดูฉ่ำไหม
ฉ่ำ
แล้วเดี๋ยววันนี้คฑากรของเรารอแล้วใช่ไหมเรานัดเอาไว้กี่โมงนะคะลูกสาว
นัดไว้บ่ายสามค่ะ
เนาะเดี๋ยวนี้จะ
ตอนนี้บ่ายสี่โมงแล้ว
ยังยังยังเราจะมารอดูกันนะคะว่าวันนี้คอนเทนต์ที่เราจะเป็น เอ่อดรัมเมเยอร์ดาวมหาลัยนะคะจะเป็นยังไงบ้างต้องติดตาม เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอ้ำน่ะเคยลงรูปเขาแล้วในกระเทยรีวิวแล้วคนเนี่ยมากดไลค์เยอะมากแล้วมีคน inbox มาบอกว่าพี่อ้ำหนูอยากให้ผู้ชายคนนี้มานะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่รอช้าเราไปเจอเขาเลยดีกว่าไปไหม ใกล้ไปว่าใกล้อันนั้นหัวนม
ตรงนี้ใกล้ไปไหม
<laughs> มองมองหน้าน้องไปแล้วแบบโอ้ยเนาะ <laughs> มันดีไปหมดเลยอ่ะครั้งที่แล้วที่พี่มาซื้อน้ำและถ่ายรูปไป
ครับผม
คือคนมากดไลค์เยอะมากบอกว่าอยากรู้จักผู้ชายคนนี้แนะนำตัวเนี่ยเราชื่ออะไร
สวัสดีครับชื่อไมค์คิวครับพนักการพุ่มทองอายุยี่สิบสี่ปีครับ
ไม้คิวขอดูไม้หน่อย
โอ้โหดูตรงนี้ต้องดูข้างหลังแล้วครับ
<laughs> ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ครับ ปีนี้ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่
กำลังเลยอ่ะ
กำลังอะไร
ฮะ
กำลังดี
กำลังโตกำลังแดงเลยกำลังแดงแล้ว
อ๋ อ อุ๊ย
ไมคิวปกติทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
ทำเป็นตำแหน่งอะไร
ก็เป็นบาร์เทนเดอร์ครับ
บาร์เทนเดอร์
คอยชงน้ำอะไรอย่างนี้
ชงเก่งปะ
ชงเก่งนะพี่
มีน้ำอะไรพี่กินบ้างพี่หิวน้ำมากเลยตอนเนี้ย
พี่อยากกินน้ำแบบไหนนะครับ
อะไรก็ได้ค่ะหวานหวานคิวอยากให้พี่กินน้ำอะไรหวานหวานจัดมาเลยค่ะ
จะข้นๆหน่อยนะพี่
<laughs> อ๋อแต่น้ำเชื่อมเยอะ
อ๋อใช่
นี่คิวแล้วตอนนี้เห็นว่าทำงานพิเศษอย่างอื่นด้วยกลางคืน
ครับ ก็เป็นนักร้องด้วยครับ
นักร้องร้องยังไง
เออเออ
<laughs> เป็นนักร้องวงอะไรชื่อวงอะไร
วงดาวเทาครับ
แล้วเราเป็นนักร้องนำเลย
ใช่ครับเป็นนักร้องนำเป็นฟัง
เสียงดี
ต้องไปลองฟังดูครับ
พี่จะให้มาร้องส่วนตัวจะให้ร้องข้างๆหูพี่
น่าจะลองทั้งคืนนะพี่
เอ้ยเคยมีสาวๆมาจีบบ้างบ้าง
ก็มีแบบเข้ามาจีบแล้วเข้าแบบเข้ามาเปย์ด้วยอะไรด้วย
มาเป็นอะไรได้เย่ปะ
ไม่ <laughs> ต้องต้องคุยกันอีกทีนึงส่วนมากไม่ค่อยเอาใครอยู่แล้วแบบ
<laughs> อืม
อยู่เฉยๆด้วย
ไม่ค่อยเอาใครเราอยู่เฉยๆแต่ให้เขาเอาเรา
<laughs> ใช่พี่ใช่
เคยมีกระเทยมาจีบไหม
มีครับ
ยังไงเมื่อไหร่ตอนไหน
ตอนนี้ไง
เฮ้ย
อ้าวใช่เหรอ
ไม่เอาตอนนี้สิตอนนี้เขาโดนกันทั้งประเทศแล้วเอาบอกว่าที่เคยผ่านมา
<laughs> ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ก็มีมาแบบว่าเข้ามาให้เงินอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเอ้ยไปต่อกับพี่ไหมอย่างนี้ก็มีพี่
เป็นแบบแต่งหญิงหรือว่าหัวโปก
ดิวดิวดิว ทั้งมีหมดเลยทั้งหัวโปกทั้งแต่งหญิงครับพี่
แล้วไปปะ
ก็ถ้า
ไป ถ้าตอบอย่างนี้แปลว่า
ไม่ใช่พี่ เออไปกินข้าวนั่งกินข้าวนั่งเอ็นเงี้ยก็ก็ไป
นั่งนั่งอะไรนะนั่งอะไรนะ
นั่งเอ็นนั่งเอ็น
นั่งเอ็นถ้าพี่จะนั่งเอ็นหนูกี่บาท
เฮ้ยจะเสียวเอานะพี่
เฮ้ย คิดว่าตัวเองหล่อปะ
<laughs> ไม่ได้คิดว่าตัวเองหล่อดิ
สเปคผู้หญิงเราเป็นไงบ้างคิว
ชอบผู้หญิงตัวเล็กครับเอาเก่งเอ้ย
เฮ้ยเอาใจเก
เอาใจเก่ง่ใช่
งน้ำหนักเท่าไหร่ห้าสิบหรือห้าหก
น้ำหนักห้าสี่ครับ <laughs> น้ำหนักพี่น้ำหนักใจเย็น
อืม เออไม่มันมันก็เบาๆอุ้มง่ายไงห้าสี่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ปกติผมต้องอุ้มนะไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ให้คนอื่นมาอุ้มผม
ไม่ไม่เผื่อแบบแกเจอแบบว่าเป็นแบบสายเปย์อ่ะเป็นสาวเจ้าเนื้อเออมาอุ้มแกขึ้นห้อง
อ๋อ ส่วนมากก็จะแบบดูนิสัยด้วยถ้านิสัยแบบ
นิสัยรวยๆ
นิสัยแบบ น่ารักทะเลนทะเลนพูดเก่งๆอะไรเงี้ย
เอ้ยจริงอ่ะ
กวนกวนเงี้ยเงี้ยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว
เอ้ ย
<laughs> อยู่ด้วยแล้วเสียวตลอดเวลา
มีอย่างอื่นให้พี่กินอีกมั้ยพี่อยากจะกินอะไรที่เป็น signature
<laughs> กล้วยครับ
ไหน อืม
มันก็จะดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ
ใหญ่มากแล้วบานด้วย
ก็ใหญ่เหมือนคนทำ
เอ้
เอ้ยไม่ใช่
ยสำเนียงมันเลยดูแบบเหมือนติดเนอๆแปลกๆนี่คิวเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
เอาจริงๆมาจากระยองครับแต่ว่าเป็นคนใต้มาอยู่ที่ระยองตั้งแต่เกิดเพราะว่าพ่อลักพาตัวแม่มา <laughs> จริงๆหอบกันมาเลยเขาเล่าให้ผมฟังผมก็รู้มาแค่นี้แหละ
แต่ถ้าคิวจะพี่ไปอยู่ด้วยอ่ะไม่ต้องรับค่าตัวนะ บอกเลยดีพี่ก็ไปแล้วแค่งัดออกมาพี่ก็ไปแล้ว
หมายถึงงัด
งัดหัวใจออกมาให้พี่ดู
อ๋อ ผมก็คิดว่าอย่างอื่นไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไดฟุกุใหญ่มากเลยดูดิเห็นปะอย่างนี้ไซส์อะไรคะเนี่ย
ไซส์ใหญ่อยู่
เท่าไหร่อันนี้
อันนี้น่าจะอยู่ที่แปดสิบบาท
โอ้ยเอาจริงนี่แปดสิบหรอแล้วคือดีมากอร่อยด้วย
เชื่อแล้วอร่อย
จะกินไม่หยุดแล้วนะจะอ้วนไหมอ่ะทำอาหารเป็นปะ
ทำเป็นทุกอย่างเลยอยากให้ทำอะไรผมก็ทำให้นะ
เอ้ยเสี่ยวกี
<laughs>
ชอบเอาใจแฟนหรือชอบให้แฟนเอาใจ
ก็แล้วแต่ครับผัดกันเอา
กระเทยรีวิวเป็นช่องแบบว่าใสๆนะเขาไม่ได้มาทะลึ่งเลยนะแบบ
ไม่เชื่อเลยนะที่มันไม่ทะลึ่งนะพี่
จะมาลามกตกกระเป็ดไม่ได้นะคิวเห็นว่า เป็นคฑากรได้หรอ
<laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาของมหาลัยก็จะเป็นคณากรมหาลัย
วันนี้พี่มาถึงที่แล้วสอนพี่เป็นคฑากรได้ไหม
ได้ได้
อยากลองเป็นดาวมหาลัยดูสักวันหนึ่งนะคะมาดูเห็นนะวันนี้ฉันแต่งตัวมาพร้อมแล้วว่าเออมีชุดเปล่า
มีมีครับ
แก้ผ้าก็ได้นะพี่ไม่ถือ
ได้ไหมครับ
เอ้ยไหนดูคาถาดิดูคาถาดิ
ถ้าได้ก็ได้นะ เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเราไปที่สนามกันเลยโอเคไหมคะไป เอาละค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สนามแล้วกับน้องไมคิวไมคิวยังสอนพี่ได้ไหมวันนี้
น่าจะได้นะ <laughs> มีเป็นอ่า
เอาท่าไหนบ้าง
basic ครับเป็นท่า basic แล้วก็เป็นท่ากังหันอ่ะพี่ดูมือผมนะ
คือ อือหนึ่งสองสามปึ๊บ
คว่ำอ่ะ
อ่าแล้ว
จากนั้นก็ให้มันให้มือมันออกมาแบเหมือนกัน
ไปทางเดิมใช่ไหม
ใช่ไปทางนู้นพี่ไป
อ๋อ
ตีมากลับทางเดิม มันยากใช่ไหม
ปกติพี่เจอมาหลายไม้มากแล้วแต่ไม้นี่คือยากจังเลยอะคิว
ท่านี้ งงไหม
ไอหัวมันจะแบบฟาดแขนซะหน่อย
ใช่แต่ว่ามันจะว่าอ๋อนั่นไง เจ็บตัว
โอ้ย
โอ้ยตีไม้ เดี๋ยวต้องเอ้ยพี่ต้องหมุนพี่พี่ผมเสียว อ่ะโยนเลยแล้วกันมันจะมีโยนสองแบบโยนแบบผู้ชายกับผู้หญิง
ได้หมดอย่ามากระเทยได้ไหม
ถ้าโยนแบบผู้ชายจะเป็นหักศอกพี่ก็เป็นอย่างนี้
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนะ
เฮีย
อะไรประมาณนี้
อืม
สามสี่ หนึ่ง โอ้ยเป็นเลือดเลยอ่ะ
เฮ้ย
จริงปะดิ
สมจริงว่า อยากรู้ว่าคิวเคยเกิดอุบัติเหตุตอนเล่นมั้งปะ
มีครับคิ้วแตกตอนนั้น ใช่
จริงเหรอ
โยนไม้แล้วมันฟาด ปลายคิ้ว
เอาจริงไม่เบานะแกประมาณ
ห้าสิบโล
ฮะ
<laughs>
โลครึ่งถึงไหมถึง
ประมาณถึงครับถึง
หนักอยู่เด้อ
อันนั้นเหมือนขับรถเลย
เตอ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 
<laughs> สามสี่
ไม่คิวคะมีอะไรจะแบบน้องๆไหมคะสำหรับใครที่กำลังเข้ามหาลัยแล้วแบบว่าอยากทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยเราจะแบ่งเวลายังไงเอาคนไม่ดีมาสอนคนดีคิดดูแล้วกัน
ถามผมเหรอจัดสรรเวลาให้ดีครับต้องแยกแยะเวลาอ่ะเวลาเรียนเวลากิจกรรมทำงานอะไรอย่างนี้
เราเป็นคนน่ารักมากนะไมคิวเหลือแค่อย่างเดียวตอนนี้อาบน้ำหน่อย
<laughs> อ๋อ
ไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมวันนี้
อ่าพี่แต่เหงื่อมันแตกขนาดนี้
ตอแหลวันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วกับน้องไมคิวนะคะสนใจก็สามารถไปติดตามได้เลยกับ
ครับผม
ไอ จี ของน้องนะคะเราขึ้นให้แล้ววันนี้ไมคิวเป็นไงบ้างมาเจอกระเทยรีวิว
ก็สนุกดีครับ ได้ทำอะไรแปลกๆดี
ยังมีอีกหลายอย่างถ้าเราพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังพี่จะต้องสอนเราเจออะไรแปลกๆเยอะแยะ
<laughs> โอ้ย
จริง
เสียวเลยอ่ะ
ลืมไม่ลง <laughs> ลืมทางเดิมๆไปเลย
<laughs>
ใครสนใจนะคะก็สามารถติดตามได้เลยทุกคลิปของเรานะคะที่กระเทยรีวิวค่ะกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ YouTube Channel ค่ะพิมพ์ไปเลยคำว่ากระเทยรีวิวนะคะเรามีคลิปอัปเดตทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
บ๊ายบาย เช็ดเล่นหน่อยไหมอ่ะ
ที่ไม่ดีไม่ใช่อะไรไม่ใช่เลน
เออเช็ดเล่นเถอะ
โอ้กูก็ว่ากูก็ว่าที่ผ่านมานั้น
ขอร้อง
นี่หรอกผมแข็งมันไม่เลยไอ้นี่เลยเก็บไม่ได้
เอาอะไรลงไม่ได้เลย
แต่เวลาก็ต้องไปนั่งเซ็นเซอร์ดูดเสียงอีกนะจริง
เอาลงไม่ได้เลย เขาจะพูดอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
ๆรู้แล้วใช่ไหมว่าใครแบบร้ายสุด
อ๋ออย่าทิ่มได้หวีเลย
ไอ เออทำไมเงียบอ่ะตอนแรกยังนินทาชาวบ้านอยู่เลยอ่ะงงมาก
อ่า นั่นแหละสังคมตอนนี้มันน่ากลัว
ใช่ไหมผมยาวมากเลยวันนี้ตั้งแต่ใช้ยาคุมตำสระผมอะค่ะผมยาวเร็วมาก
เรื่องรีวิวเหรอ
ทำคอนเทนต์สนองนีดตนเอง เป็นพวกคันไฟเป็นมดยิ่งกว่ามดรังมดเป็นยิ่งกว่ารังพญาปลวก อุ้ย
มึงก็อย่างเงี้ยกูไม่เกี่ยวนะ
พอเขาไม่พูดมึงก็พูด
ไม่ตัดกูไม่ตัดมึงเริ่มก่อน เออ
กูจะลงให้หมด
หาเหาใส่หัว
กูจะลงให้หมด
พอคิวอะตื่นสายเขาให้พี่อะเสียเวลา
สี่ ห้า หก
อุ้ยแดงเลยดูดิ เกือบได้แล้ว
ไหนสต็อปกล้องก่อน